หน้าอกหน้าใจ ทั้งแขก ผู้หญิง ใครทำให้เธอโมโห ให้รู้
Minha amiga, desce com dedinho na boca, boca. Minha amiga, desce com dedinho na boca, boca. Minha amiga, desce com dedinho na boca.
โอ้โห อ้าวพอ เราก็ได้เห็นภาพหมูโดนน้ำร้อนกันไปแล้วเราได้อยู่บ้านนกขมิ้นที่บ้านนกขมิ้นได้มาเจอกับทีมงานสยามดรีมเซนเตอร์ที่เรา ได้มาอยู่ที่นี่เหตุผลนี้เหตุผลเดียวอ่านพร้อมกัน1 2 3ให้บอกคนข้างๆว่าแอลข้าแต่พระเจ้า ขอสำแดงความเชื่อแล้วพระเจ้าเขายอมรับ ว่าเขาเป็นทำผิด ขอพระเจ้ายกโทษให้กับเขา ขอพระเจ้าแก้ไข ปรับปรุงขอพระวจนะของพระองค์เข้าไปในชีวิตของเขาแต่ละคน ให้จำเริญเกิดผล30เท่า60เท่า วันนี้ เขาจะไม่เป็นเพียงแต่ผู้ฟังเท่านั้น แต่จะเป็นผู้ปฏิบัติได้ ลูกไม่ได้เห็นเด็กที่นั่งอยู่ในที่นี้แต่ลูกเห็น คนที่จะเป็นพระพรกับคนมากมายในประเทศนี้ถึงแม้เขา จะดูเหมือนขาดความรักแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่จะเทความรักให้เขาเต็มล้นจนเขาออกไปประกาศความรักของพระเจ้า ว่าพระเจ้า ได้ช่วยชีวิตเขาว่าพระเจ้ารักเขาขอให้เขาประสบความสำเร็จในการแก้ไขปรับปรุงและขอให้เขาจำเริญขึ้น ทางเดียวในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน นั่งเป็นแถวนิดหนึ่งกิจกรรมสุดท้าย